เป็นพระชนะประมาณเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นภาษาที่สูงมันเป็นภาษาธรรม แพ้ในภาษาคนกลายเป็นผู้ชนะในภาษาธรรม นะคะ ชนะในภาษาคนเนี่ยมันกลายเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นสิ่งที่เป็นมารในภาษาธรรมก็แล้วกัน เอาคำดีกว่าไม่รุนแรงมากนะถ้าเป็นคำของ ท่านหลวงพ่อพุทธทาสจะแรงไปนิดนึง ก็ไม่ชีก็เอาซอฟลงมานิดนึง ชนะในภาษาคนมันกลายเป็นมารในภาษาธรรมก็แล้วกันอันเนี้ยแพ้เป็นพระชนะเป็นมารซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ฝืนไหมฝืน โดยประสบการณ์แม่ชีฝืนมากตรงเนี้ยฝืน มันก็ตรงมันซึ่งมันไม่ฝืนได้ไงเพราะว่ามันตรงข้ามกับความรู้สึกตามสัญชาตญาณสัตว์โลกทั้งปวงเนี่ย มันฝืนมันไม่ตรงตามเป็นไปตามสัญชาตญาณสัตว์โลกนะคะมันก็ไม่พ้นเรื่องไอ้เรื่องอะไรเรื่องตัวกูของกูนั่นแหละ สัญชาตญาณก็คือว่าตัวเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับตัวกูของกูสังเกตดูว่า ธรรมของหลวงพ่อพุทธทาสจะเกี่ยวข้องกับตัวกูของกูไม่ว่าหัวเรื่องจะชื่ออะไร แพ้เป็นพระชนะเป็นมารไม่พ้นเรื่องตัวกูของกูนะคะ ตอนนี้ก็คือ เรา มาฟังธรรมของท่านก็คือว่า ต้องการจะปราบตัวกูของกูให้ได้ ปราบตัวกูของกูได้ก็เป็นเรื่องชนะ พอตัวกูเกิดขึ้นมามันก็แพ้ไง แพ้ในที่เนี้ย เมื่ออุปทานตัวกูอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้น อะไรอะไรมันก็ดูยังแบบยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นโลกก็ยังไม่เกิดโลกในที่นี้ก็คือโลกียะยังไม่มี ในความหมายที่ถูกต้องภาษาลึกก็คือทุกข์เนี่ยคือความทุกข์ ถ้าตัวกูมันไม่เกิด ความทุกข์ก็ยังไม่เกิดนะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่เกิดตัวกูโลกมันยังไม่เกิดแต่พอเกิดตัวกูขึ้นมา มันเป็นภาษา คำหนึ่งก็คือว่า แม่ชีก็ไม่รู้ว่ามันจะ เรื่องนี้เคยพูดไปแล้ว มันจะแรงไปไหมก็คือพอเกิดตัวกูเนี่ย มันจะมีการ ยก หูหางมันจะยาวขึ้นมาทันทีเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกัน โลกก็เกิดขึ้นทันที สำหรับคนคนนั้นมันก็คือความทุกข์นั่นแหละ หรือเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นมาทันทีเลย อุปทานตัวกูของกูมันจะเกิดขึ้นมา ตัวกูของกูเนี่ยมันจะเกิดเป็นตัวกูขึ้นมาเนี่ย มันเป็นความทุกข์ทันที โลกมันจะเพิ่งเกิดเมื่อคนเข้าไปยึดมั่นถือมั่นตรงนั้น พอหมดความยึดมั่นถือมั่น โลกมันก็ดับไป ความทุกข์ก็ดับไปเหมือนกัน อย่างเช่นปุถุชนคนทั่วไปเนี่ย เมื่อเขาไม่มีกิเลสปรุงแต่งนะหรือมันในบางช่วงบางตอนเนี่ยเขาจะไม่มีกิเลสปรุงแต่งเขาจะอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย อย่างเช่นตัณหาอุปทานเนี่ย ก็เหมือนกันมันเหมือนไม่มีอะไรนะมันก็เหมือนแบบยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นความทุกข์ก็ยังไม่มี แต่พอเกิดตัณหาอุปทานเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยว่าด้วย จะเป็นอุปทานสี่ก็คือกามปาทาน ทิฏฐุปาทาน ศีลปตุปาทานอัตวาทุปาทานอะไรก็ตามเนี่ยไออุปทานสี่เนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยไอตัวนี้เข้ามาเมื่อไหร่ไอสี่ไออุปทานทั้งสี่เนี่ยตัวใดตัวหนึ่งเข้ามาตัวกูมันจะเกิดขึ้นมา โลกก็เกิดขึ้นมาสำหรับจิตตรงนั้นดวงนั้นของคนคนนั้น ความทุกข์มันจะเกิดขึ้นมาสำหรับจิตดวงนั้น แต่ว่า พระอริยะตั้งแต่ โดยเฉพาะพระอรหันต์ ท่านจะไม่มี จะไม่เกิดอุปทานแล้ว เพราะท่านเข้าไปเห็นความจริงแล้ว นะ ก็เลยไม่ได้อยู่แบบ ทางโลกิยะ ก็จะไม่มีตัวกูของกูเรียกว่าเป็นผู้ยืนเหนือโลกโดยสมบูรณ์ เป็นโลกุตระตลอดเวลาเพราะว่า จิต ไม่ได้จิตเมื่อเห็นความจริงไม่ยึดอุปทานเห็นอุปทานแล้วมัน ก็ละไปก็คือจิตตัวนี้ก็คือหมดความทุกข์ไปจิตไม่มีความยึดมั่นถือมั่น อันนั้นเขาเรียกว่าจิตเป็นโลกุตระอยู่ตลอดเวลา อันนี้หมายถึงพระอรหันต์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีก็เป็นไปตามลำดับไปก็ยึดมากยึดน้อยเท่าไหร่ก็เป็นไปตามลำดับขั้นๆไป นะคะแต่ปุถุชนทั่วไปเนี่ย เขายังมีกิเลสเขามีกิเลส ที่เขาไม่เคยฝึกปฏิบัติเนี่ยพอได้รับอารมณ์ปรุงแต่งเป็นปุ๊บ ไอ้ตัวกูมันจะเกิดขึ้นมาทันที มันจะมีตัวเนี้ย มันจะมีเยอะมันจะมีเกือบทุกคนด้วย พระอริยะก็ยังมี ในขั้นไม่ได้ขั้นอนาคามี ก็มี แล้วมันไอตัวเนี้ยมันละเอียดมากมันจะซ่อนเร้นอยู่ในจิต ฟังธรรมหลวงพ่อประโมทนะท่านบอกว่าพระอริยะใน จิตที่มัน กิเลสที่มันซ่อนเร้นได้ลึกลับที่สุดก็คือตัวมานะ ฮะ ตัวมานะตัวนี้มานะตัวนี้ไม่ได้หมายถึงว่าความถือดีอะไรอย่างเดียวนะมานะตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่แบบมีการเปรียบเทียบหรือว่าอาจจะมองว่าตัวเราทำไมเรายังไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็นี้ก็ตกเป็นมานะ ซึ่งบางครั้ง มันทำให้แบบบางทีก็ไม่รู้สึกด้วยว่าตัวนี้มันเป็นกิเลส ถ้าจิตพระอรหันต์จะไม่มีการเปรียบเทียบค่ะ จิตท่านจะอยู่เหนือการเปรียบเทียบทั้งปวง อยู่เหนือโลกทั้งปวง แต่ถ้าจิตของปุถุชนเนี่ยจะมีตัวกูขึ้นมาเป็นไปตามนัยยะของปฏิจจสมุปบาท เกิดตัณหามันก็ทำให้เกิด อุปทาน เกิดภพเกิดชาติขึ้นมาเป็นตัวกูทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนะ เวลาใครพูดอะไรเนี่ย เขาพูดอะไรมาตามแบบของเขาเนี่ยเราจะรู้ว่าเขายังไม่ได้ ปฏิบัติแต่ว่ายังสำเร็จไหม สำเร็จผลตามที่เขาต้องการไหมเนี่ยเราจะดูตรงนี้ได้ เมื่อมีอารมณ์กระทบมาทวารทั้งหกเนี่ยมันจะเกิดตัวกูปุ๊บ โลกมันเกิด ปุ๊บเดียวพร้อมกันปรุงแต่งเป็นเวทนาตัณหาอุปทานสร้างขึ้นมาเป็นจิตที่มันยึดมั่นถือมั่น เขาเรียกว่าโลกก็พักตัวขึ้นมาฟักตัวไม่ใช่พักฟักตัวขึ้นมา โลกในที่นี้ก็คือความทุกข์มันจะฟักตัวขึ้นมา ฟักตัวขึ้นมาพร้อมกัน โลกใหญ่โลกเล็กก็แล้วแต่ความยึดมั่นถือมั่นว่ามันมากมันน้อยกว่ากันแค่ไหน ยกตัวอย่างในพวกเซน เขาบอกว่า โลกนี้ มันมีแต่ มันไม่ได้มีอะไรเป็นปกติเลยถ้าเกิดว่าในตามโลกเนี่ย ก็คือมันก็ที่ว่ารู้จักเขาบอกว่าให้ในเรื่องรู้จักแพ้เป็นพระชนะเป็นมารเขาบอกอย่างนี้นะ เราจะได้ไม่วิ่งตามโลกจะได้ไม่วิ่งตามความทุกข์ไปให้รู้จักแพ้เป็นพระชนะเป็นมารเสียบ้าง มันก็จะไม่มีโลกขึ้นมาปัญหามันก็มีข้อเดียวเท่านั้นแหละ จะเป็นพระเป็นเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย แม้กระทั่งเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยมันต้องแบบกำจัดไอ้ตัวกูของกูเท่านั้นแหละแล้วก็ ให้ยอมเป็นแพ้เป็นพระชนะเป็นมารเสียอันนี้เป็นการปฏิบัติธรรมแบบ ธรรมชาติ คือ ให้ถือเสียว่า คนชนะรับใช้กิเลสคนแพ้ก็รับใช้พระพุทธเจ้าไปเราก็คิดอย่างนี้เสียฉะนั้นก็อย่าไปโกรธไปเกลียดหรือเมื่อคนคนหนึ่งทำตามกิเลสของเขาเราก็ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดเราเข้าใจเขาว่าเขาเป็นยังไงอันนี้มันก็เป็นไปตาม นิสัยหรือสันดานนอนเนื่องของเขานั่นแหละนะคะ อันนี้แหละถ้าเราคิดอย่างนี้ได้นี่แหละเรารับใช้พระพุทธเจ้าแล้วเพราะเราทำไปด้วยสติปัญญา อันเนี้ยก็คือว่าแนะนำเพราะว่ามันหนีไม่พ้นตรงนี้ตัวแม่ชีเองก็ได้รับประสบการณ์มาก็คือว่า เราอาจจะแบบบางทีเราโดนเขาตำหนิอะไรมั่งเราก็ทำเป็นแบบไม่รู้เรื่องไปก็ได้นะคือไม่ต้องไปฟังไม่ต้องอะไรเนี่ยเราก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องไป อันนี้เราก็แบบ เหมือนว่าเราทำเป็นไม่รู้สึก ไม่ให้มีใครรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยอมอะไรเงี้ยเราก็ทำได้ คือเราทำไปอ่ะเราก็ไม่รู้สึกว่าเราเป็นผู้ยอมอะไร อันเนี้ย คืออย่าไปให้เขารู้สึกว่าเอ้ย เรายอมเขาอะไรเขาเนี่ยเราไม่ต้องค่ะเราก็เฉยๆไปบางครั้งก็ทำเป็นไม่รู้ ก็ได้ นะคะอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เข้าใจว่าเอ้ยทำไมมันต้องแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เลยแบบว่ามันเป็นการฆ่ากิเลส เดี๋ยวนะซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่มีหรอกมันก็มีแต่แบบคนที่มันจะเอาชนะค้าคานกันแหละอันเนี้ยเราเป็นมันเป็นการฆ่ากิเลสรู้จักยอมเพราะว่า เราไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดแล้วมันเป็นการฝึกจิตให้เรายอม อันนี้เป็นการ ฆ่ากิเลสของเรา ได้ดีที่สุดวิเศษที่สุดด้วย เช่นเดียวกับการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะคะ ตัวผู้ปฏิบัติก็ต้องระวังจิตให้ดี อย่าไปเผลอ อย่าไปคิดว่า เราปฏิบัติได้ดีกว่าคนนู้นคนนี้หรืออย่าไปคิดว่าเราปฏิบัติสู้เขาไม่ได้ไม่ต้องคิดตรงนี้ นะคะเราก็ปฏิบัติให้มัน ตามกำลังของเราปฏิบัติให้ดี ไม่ต้องไปคิดว่าเราต้องดีกว่าคนนู้นคนนี้เราไม่ต้องคิด เรายังสู้คนนี้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ถูก ถือศีลปฏิบัติอะไรก็ไม่ต้องให้ใครจริงๆแล้วการถือศีลปฏิบัติอะไรเนี่ย แม่ชีก็ไม่เคยบอกญาติพี่น้องว่าเราอะไรถึงไหนนะไม่เคยพูด เราไม่เคยพูดเลยเพราะว่า จริงๆธรรมะถ้าเราไม่พูดเราไปพูดกับคนที่เขาไม่รู้เนี่ย มันก็อันตราย อันตรายยังไง เขาไม่เข้าใจธรรมเนี่ยบางทีทำเราเองเป็นคนที่ทำให้ธรรมะของพระเจ้าเสียนะ เราก็ควรจะพูดเราก็ควรจะ สนทนากับที่เป็นพวกเดียวกับเราเนี่ยแหละ นะคะพวกที่เขาไม่ได้สนใจอย่างนี้ เราอย่าไปพูดพูดแล้วเขาไม่ฟังเนี่ยอย่าไปพูดค่ะ เราต้องการจะเผยแผ่ธรรมนะแต่เราต้องดูด้วยเขาสนใจไหม เขาไม่สนใจธรรมะตรงนั้นเสียเพราะว่าแม่ชีเคยโดนมาแล้ว เพราะนั้นต้องพิจารณาด้วยคนนี้พร้อมจะฟังเราไหม ถ้าเขาไม่พร้อมฟังเรา เราก็ไม่พูดเราก็ดูออกด้วยว่าคนนี้เขาน่าจะปฏิบัติแนวไหนต้องเริ่มอะไรก่อน เราก็พิจารณาได้ถ้าเกิดว่าพวกท่าน เห็นธรรมมีปัญญาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเห็นมันจะรู้ว่าคนนี้มันถึงตรงไหนเราจะเข้าใจไปเอง แพ้เป็นพระชนะเป็นมารเนี่ยถ้าจะรับใช้พระเจ้ามันก็ต้องยอมแพ้นั่นแหละ ถ้าจะเอาดีเอาเด่นเอาบุญเอาคุณกันมันก็กลายเป็นเรื่องรับใช้กิเลสไปพอกพูนกิเลสไปเนี่ยถ้าให้สังเกตดูเรื่องนี้ไม่ยากหรอก จริงๆแล้วมันไม่ต้องไปเรียนพระไตรปิฎกก็ได้นะ เราก็ไม่ต้องถามเราก็แบบ ให้ปฏิบัติเท่านั้นแหละเราต้องปฏิบัติ ให้มันถึงแก่ธรรม พระไตรปิฎกเรา จะไปอ่านเราทรงจำพระไตรปิฎกทั้งกี่เล่มเนี่ยมันก็คงจะไม่ไหว เนาะเราก็เอาธรรมะของครูบาอาจารย์ที่ได้เผยแผ่ออกมาเนี่ยท่านก็แบบว่าค้นจากพระไตรปิฎกมาแล้ว มาย่อมาให้เราได้อ่านและเข้าใจง่ายๆมันก็ได้เหมือนกัน จริงๆแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยมันจริงๆแล้วบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้ นอกจากศีลข้อที่ว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนี่แหละวันนี้ก็เน้นเรื่องนี้ ก็คนคนนั้นก็เป็นอรหันต์ได้เหมือนกัน คำนี้นะคะถ้ารู้จักศีลข้อที่ว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร คนนั้นก็อาจเป็นอรหันต์ได้เหมือนกัน ก่อนด้วย ก่อนพวกที่จะเป็น ปริญญาธรรมที่รู้มากไปกับปฏิบัติไม่ถูกก็มีเยอะแยะไป นะคะที่เห็นมาเจอกลับมากับตัวเนี่ยก็คือ ปริญญาธรรม9ประโยค แต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมค่ะ นะคะก็ตัวกูก็จะเยอะ กับเขา เพราะความที่ท่าน เขาเรียกว่ารู้ปริยัติเยอะ เขาเรียกว่าสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็นอะไรฆราวาสอะไรแต่เนี่ยเรียนกันมาเยอะเนี่ย เห็นดูว่าเขาเรียนกันเยอะค้นคว้ามามากนะ แต่จริงๆแล้วว่าที่อย่างยกตัวอย่างที่แม่ชีไป อยู่ประจำพรรษาที่วัด ที่เคยเล่าให้ฟังนะคะพระทั้งหลายท่านก็ พูดเลยว่าท่านไม่ได้พูดเรื่องมรรคผลนิพพานเลยนะ แม่ชีจะไปพูดนะไม่มีทางพูดไม่ได้ ท่านจะสนใจแต่เรื่องว่าจะเรียน เป็นมหาปริญญาขั้นไหนขั้นไหนแค่นั้นนะคะ ในวัดทั่วไปก็น่าจะเป็นอย่างนี้หมด ก็ไม่ได้สนใจว่าวัดที่อยู่ในเมืองไม่ได้ในเรื่องการปฏิบัติ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงนี้ ก็มันไปตามวัตถุนิยมทั้งนั้นแหละค่ะ มันก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรละ อะไรที่จะเป็นสิ่งที่ต้องรู้ ก็เขาก็ไม่ได้รู้กัน เราเองก็ต้องพยายามที่จะแบบ ไม่ให้กิเลสมันเกิด อย่างเดียวนั่นแหละมันชนะกิเลสได้นั่นแหละ มีสติสัมปชัญญะหลบหลีกได้ เช่นอารมณ์ที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรียกว่ามันอยู่เกิน 2-3 คนขึ้นไปมีแน่ๆ นะคะไม่ว่าจะสนิทกันที่ว่ามันสนิทสนมกันอะไรมันต้องมี มันมีอยู่แล้วนานวันเข้ามันก็จะมีจะเกิดขึ้น มันก็แบบมีกระทบกระทั่งทางใจกันนั่นแหละ เราก็ทำเป็นแบบเหมือนแบบไม่กระทบนั่นแหละ เหมือนที่แม่ชีเคยทำอ่ะเขามีเขาว่าอะไรเราทำเป็นไม่ได้ยิน อย่างนั้นนั่นแหละ เราก็เรียกว่าเราไม่ยกหูชูหางว่าฉันมาจากตรงนี้นี่เราไม่ต้องพูด นี่แหละก็คือว่าทำงานกับคนบุคคล 2-3 คนอ่ะมันเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดกิเลสนี้มาก นี่แหละ โอกาสที่เกิดกิเลสนี้มากแต่ว่ามันได้ผลนะ ดีกว่าเราไปอยู่ ไปนั่งภาวนาอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะทำให้เกิด กิเลสไอ้ตัวยกหูชูหางตัวเนี้ยมันมองไม่เห็นแต่ถ้าลองมาทำงานกับคนอื่นเนี่ยมันจะเยอะเลยทำงานกับผู้อื่นหลายๆคนเนี่ยมันจะเห็นเลยแต่ละคนละคนเนี่ยมันก็จะมีออกมาหมดนะคะเราก็อย่าไปเพ่งโทษคนอื่นให้ดูตัวเรานั่นแหละ ตัวเรานั่นแหละดีกว่าเขาไหมนั่นแหละ หางเรามันยาวออกไปไหมยาวออกมาแบบเราไม่รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยก็ยกตัวอย่างให้ดูว่า เขาจะยังไงเราก็ไม่ต้องไปถือสาแต่ว่าเราให้ระวังจิตเรา ระวังให้มากถ้าเราเป็นนักปฏิบัติที่ต้องระวังเรื่องนี้สุดๆนะคะแม่ชีระวังเรื่องนี้สุด อยู่ตรงไหนอย่าให้เกิดปัญหาไอ้ตัวกูขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ย ที่จริงเรื่อง คนดีเนี่ย มันเป็นสัญชาตญาณแต่ถ้าไม่ระวังหรือควบคุมมันจะกลายเป็นกิเลสนะ คนนี้เป็นคนดีเนี่ย ถ้าเราไม่ควบคุมเนี่ยมันจะกลายเป็นกิเลสขึ้นมานะ หลวงพ่อบอกหลวงพ่อพุทธทาสบอก ควรจะกลัวความดีมากกว่าความชั่ว ควรจะกลัวความดีมากกว่าความชั่วอันนี้มาจากท่านนะเพราะว่าความชั่วมันมาซึ่งหน้าและเรารู้ตัวทันทีแต่ความดีมันมาแบบไม่รู้ตัว และมันก็มองไม่เห็น หูหางมันก็จะยาวโดยไม่ทันรู้ตัวอะไรประมาณนั้นมันจึงเป็นอันตราย ความทุกข์นี้มันก็มาจากความดีนั่นแหละมาจากการสร้างความดีแหละ อันนี้ถ้าเรายังไม่รู้จักมันดีพอนะ ฉะนั้น มันก็แบบพยายามที่แบบ สร้างความดีทะเยอทะยานอะไรความดีนั้นมันมีเยอะ คนทำบุญที่วัดเนี่ยเขาก็ต้องการความดีกันทั้งนั้นใช่ไหม ก็ทำไปอย่างนั้นแหละทำดีไปมันก็ดีแล้วก็ทำดีแล้วมันก็เพื่อไม่ยึดถือความดีได้จะดี หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าถ้าไม่สร้างความดี มันก็ ไม่รู้ว่าจะมีกิเลสข้อไหนได้นะ หลวงพ่อไม่ได้หมายความว่าเราไม่ทำความดีอะไรนะไม่ใช่ว่าการที่เราไปสร้างความดีและยึดถือในความดีนั่นแหละมันเป็นตัวกิเลส มากกว่าที่ว่าเราไปทำความชั่วเพราะความเรารู้พอมีความชั่วมาปุ๊บเรารู้ตัวทันทีอันเนี้ย เราไม่แต่ความดีนี่แหละมันเห็นยาก คนบางคนก็พยายามที่จะสร้างความดีสมมติคนว่าดีนั่นแหละไอ้ที่เราเรียกว่าดีนั่นแหละ ก็เรียกว่าก็ทำไปเถอะแต่ก็พยายามให้ดูจิตใจว่ามันไปยึดหรือเปล่า ถ้าไปยึดเข้าก็เข้าทำนอง ไอ้ยกหูชูหางนั่นแหละ เยอะ มันก็เกิดขึ้นมาทันทีเลยก็พยายามให้มันขึ้นมาจากให้มันอยู่เหนือโลกเข้าไป พ้นจากโลกเป็นโลกุตระให้ได้ ยังอยู่ในโลกก็เป็นตัวกูของกูมันก็เป็นทุกข์ จะหมดทุกข์ก็เพราะหมดตัวกูของกู อันนี้ก็ขอให้พยายามสังเกต จิตของเราจากการทำงานในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย เรื่องงานเรื่องการอะไรอ่ะเนี่ยมีเวลามีสติปัญญาอะไรก็ควรจะไปใช้ในการสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ ตรงเนี้ย ถ้าท่านรู้ทำแล้วอะไรแล้วก็สามารถที่จะนำไปสร้างสรรค์เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ได้นั่นแหละมันเป็นผลที่ดีที่สุดแล้วมันไม่ต้องไปดีอะไรมากกว่านี้ นะคะอีกข้อหนึ่งที่จะทดสอบตัวเองว่า หูหางเรายาวหรือเปล่าก็เราก็ทำงานด้วยจิตว่าง ก็อย่างนั้นนะดีที่สุดเลย ทำงานด้วยจิตที่ว่าง ก็สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้การปฏิบัติเช่นนี้มันก็ถามว่ามันง่ายไหม มันก็ไม่ง่าย นะกว่าที่แบบปัญญามันจะขึ้นมาโพงออกมาให้เห็นเนี่ย มันก็ ไม่ง่ายเหมือนกันไม่ใช่ของง่ายเหมือนกัน ถ้ามันโพงออกมาตัวกูก็ คล้ายๆมันก็จะหมดไอ้ตัวกูมันจะหมดไปอ่ะ มันจะหมดลมหายใจมันไป มันก็สิ้นสุดแห่งตัวกู เห็นหมดเห็นตัวกูของกูหมดเนี่ยมันก็คือไม่เป็นอะไรหมดแล้ว ชีวิตตรงมาถึงตรงนั้นมันก็ ไม่ได้แสวงหาอะไรอีกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวแม่ชีมีนิทานเรื่องของหลวงพ่อพุทธทาสเอามา เล่าให้ฟังเคยเล่าแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าซ้ำอีกทีก็คือมันมีนิทานของหลวงพ่อว่ามีพระสองรูปเนี่ย ชื่อการซานกับ กัมจูเต้ คนหนึ่งถือไม้กวาดอีกคนหนึ่งถือกระดาษอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ได้แต่งตัวอย่างพระหรอก ก็แต่งตัวแบบว่าเหมือน เป็นพวกคล้ายๆขอทาน ผ้าที่แต่งก็เป็นผ้าคีริ้วอะไรอย่างนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะ ชาวบ้านเขาก็เรียกว่าเป็นพระบ้า อันนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแพ้เป็นพระชนะเป็นมารยังไงนะ มันเป็นเรื่องมันเกี่ยวกันยังไง เราอาจจะเอาแต่ใจความแล้วกันนะรายละเอียดก็มันเยอะ ก็ พระสองรูปเนี้ยรูปหนึ่งอยู่บนภูเขาอีกรูปหนึ่งอยู่ข้างล่างเร่ร่อนเที่ยวขอทานไปเรื่อยได้ข้าวสารจากชาวบ้านมาหุงกินเอง และที่เหลือก็ให้รูปที่อยู่บนเขามาเอาไป แม้ว่า พระ แม้แต่พระที่อยู่วัดใกล้ๆกับสองท่านเนี่ยก็บอกว่าพระนี่เป็นบ้าก็ไม่มีใครเกลียดนะ ก็ไม่ถือสาเขาเป็นบ้าเขาไม่มีใครถือสา ทีนี้มันมีข้าหลวงมาตามหาพระอาจารย์คนหนึ่ง มาตามไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่วัดแถวๆนี้แหละ แล้วก็พระอาจารย์ท่านนี้ก็เป็นคนมีชื่อเสียงเหมือนกันก็ ในด้านการประพฤติปฏิบัติดี ข้าหลวงก็ถามพระอาจารย์ว่าอยากจะพบพระที่ดีๆหน่อยไปหาที่ไหนดี มีไหมที่นี่พระอาจารย์นั้นก็ชี้มาที่พระสองรูปนี้แหละ สองรูปกันซานกับจูเต้นี่แหละ เขาบอกว่า พระอาจารย์บอกว่ากันซานเนี่ยเขาเป็นพระโพธิสัตว์นะ เป็นพระโพธิสัตว์ จูเต้ก็เป็นพระโพธิสัตว์แต่เป็นคนละองค์กันกันซานก็เป็นองค์ อวโลกิเตศวร ส่วนจูเต้เป็นมหาสถาปราบโพธิสัตว์ อาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าเป็นพระดีนะสองรูปเนี่ย ทั้งสองรูปเลย ข้าหลวงก็ตามไป หาพระสองรูปนี้แหละ ก็ไปพบอยู่ที่ไปพบพระรูปอื่นอยู่ที่หน้าวัดก็ถามหาพระสองรูปนี้อยู่ที่ไหนพระก็บอกว่าโอ๊ยจะไปถามหาพระบ้าทำไม ข้าหลวงก็บอกว่า พระบ้าก็ไม่เป็นไรหรอก ช่วยให้พบทีเถอะ ก็ชี้ไปที่พระ อีกคนนึงหุงข้าวอยู่ ก็คือท่านกันซานนั่นแหละ ก็เข้าไปคุย พระรูปนั้นก็บอกว่าจะมาถามหาฉันที่เป็นพระบ้าทำไม ก็หลวงก็บอกว่าก็พระอาจารย์น่ะที่อยู่ข้างล่างท่านบอกให้มาหาที่เพราะบอกว่าท่านน่ะเป็นพระโพธิสัตว์ อีกท่านหนึ่งก็เป็นพระโพธิสัตว์เหมือนกัน การซานก็เลยรู้ว่าเอ้ย คือก็เรียกว่าเป็นความลับถูกปลดโปงมาแล้ว ถูกเปิดเผยมาแล้ว การซานเขาก็เลยขึ้นเขาไปหาพระจุเต้ ก็บอกว่า เขารู้เรื่องเราหมดเลยนะแต่ก่อนไปเนี่ยการซานเขาก็บอกข้าหลวงว่า พระอาจารย์ที่บอกท่านน่ะท่านรู้ไหมเขาเป็นอมิตภะ อมิตภะก็คือความเป็นอรหันต์นั่นแหละ ทำไมท่านมาถึงนี่ได้องค์นั้นน่ะเป็นอมิตภะนะ ข้าหลวงนั้นก็เลยรู้ความจริงก็กลับไปหาพระอาจารย์ที่บอก แล้วการซานเขาก็ไปหาพระจุเต้แล้วก็บอกว่ามีคนรู้ความลับเราแล้ว นะว่าเราเป็นพระโพธิสัตว์อะไรประมาณนี้ สองพระนี้ก็เลยหนีขึ้นไปอยู่บนภูเขา แล้วก็นั่งพิงผนังถ้ำ แล้วผนังถ้ำบนผาเนี่ยมันก็ปิด มันก็แยกออกมา มันปิดเลย มันปิดแล้วก็ไม่มีรอยเลย เรียกว่าพระสองรูปนี้ก็หายไปเลย ข้าหลวงก็ไปหาพระรูปที่บอกว่าที่บอกสองรูปนี้นะเป็นอมิตภะ พระอาจารย์นั้นก็ตวาดกลับมา ข้าหลวงก็กลับไปหาพระสองรูปนี้อีกก็ไม่รู้ไปไหนแล้วหาไม่เจอแล้ว ก็ไปถามชาวบ้าน ถามไปเรื่อยตามทางคนที่เคยได้ยินก็บอกว่าพระสองรูปเนี่ยเขาชอบเขียนอะไรตามทางนั่นแหละ เขียน ข้าหลวงเขาก็ดูไปตามทางก็จริงๆด้วยมันมีคำเขียนแบบ บางคำก็อ่านเข้าใจบางอันก็ไม่รู้เรื่องแบบบ้าๆบออะไรเงี้ยเขียนไปตามภูเขาตามในครัวทุกแห่งหนเขียนไปเรื่อย ข้าหลวงเขาก็รวบรวมมาทั้งหมดมาอ่านดูมาศึกษาบางคำนะ มันเป็นบางครั้งมันเป็นคำที่แบบเป็นคำสอน ถ้าอ่านแบบว่าไม่อ่านแบบลวกๆก็ฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย บางคำก็ง่ายๆเหมือนชาวบ้านพูดกันนั่นแหละ อันเนี้ยก็คือเป็นคำที่พระสองรูปเนี่ยเขาเขียนเอาไว้พระโพธิสัตว์สองรูปเนี่ยในอยู่ในร่างของคนบ้าเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมะชั้นลึก ดูดีมันเหมือนไม่มีอะไรแต่เป็นธรรมะชั้นลึกชั้นนี้ที่เป็นเรื่องที่ว่าไม่ยกหูชูหาง ไม่อยากให้ใครรู้ตัวเองเป็นพระโพธิสัตว์ พอคนรู้เข้าก็เป็นไง เพราะว่าเป็นผู้รู้มันก็หายไปเลย เนี่ยมันไม่มีทางที่แบบ เขาไม่มีทางที่จะให้ใครจะมาสรรเสริญยินยอเขาได้เนี่ย เรียกว่า เป็นนิทานที่หมายถึงว่าพระสองรูปเนี่ยมองเห็นว่าคำสรรเสริญเยินยอมันเป็นสิ่งที่อันตราย เขาจะหนีไปเลยเรื่องนี้มันเป็นทำนองนี้นะ ไม่รู้เรื่องจริงไม่จริงก็ไม่รู้เราก็ฟังเอามาแบบมาเขาเรียกว่า มาคิดพิจารณาดูเนี่ยเขาบอกว่าความสรรเสริญเยินยอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตรายเขาเลยหนีไป แล้วการที่เขาหนีไปเขารู้ว่าเขาเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย นี่คือคนที่ไม่ยกหูชูหาง ไม่อยากให้ใครสรรเสริญยินยอเพราะรู้ว่ามันเป็นอันตรายต่อที่เขากำลังฝึกปฏิบัติอยู่นี้ เนี่ยนะเราก็ดูว่าใจความมันตรงไหนมันดีคติตรงไหนดีเราก็อันเนี้ยมันเป็นการทำลายกิเลสอันนี้มันเป็นนิทานเซน ที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านเล่าเอาไว้จริงๆมันยาวกว่านี้ไม่ชี้ย่อเอา ก็เรื่องพระกันซานกับพระจูเต้นี่แหละที่ว่าเป็นพระบ้านี่แหละแต่ว่าพระสองรูปเนี่ย เป็นที่กล่าวขาน กันมากที่สุดนิทานเรื่องนี้มันเป็นนิทานเซนมันเป็นเรื่องของคนที่ไม่ยกหูชูหาง เป็นคนที่ว่างมีจิตว่าง เรื่องมันเป็นทำนองเนี้ย แต่ถ้าเราเป็นเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาแบบนิกายเซนหรอก เราก็เป็นแบบที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นก็แล้วกัน มันก็จะดีกว่า จะเป็นธรรมยุทธ์จะเป็นธรรมมหานิกาย มหายานเถรวาทอะไรเนี่ยมันเราก็ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น เราก็ต้องมาแสวงหาอะไรมันไม่ต้องแสวงหาแล้ว เราก็ไม่ต้องแสวงหาอะไรอีก ไม่ต้องไปวิ่งไปวิ่งมาเพียงแค่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ต้องไปวิ่งไปหาอะไรอีกแล้วอย่างนี้แหละเขาเรียกว่า เราทำอะไรที่เป็นประโยชน์อะสู้แบบ เราจะไปวิ่งอะไรเราสู้เราเอาเวลาตรงนั้นมาทำให้เป็นประโยชน์เป็นการศึกษาขูดเกลากิเลสเราไปเรื่อยๆอย่างนี้จะดีกว่า อย่างเนี้ยอย่างคุณพจน์ เปิดห้องวิปัสสนาแห่งเนี้ย คุณพจน์ต้องไปวิ่งไปไหนแกก็ไม่ได้วิ่งไปไหน ก็เปิดห้องอันนี้มาเพื่อแบ่งปันธรรมะบรรยายธรรมให้ความรู้ธรรมอันนี้แหละมันเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่ศึกษาที่แบบต้องการ ธรรมะ และตรงนี้มันห้องนี้มันไม่ได้ห้องธรรมดาก็คือธรรมะขั้นสูงนะ พวกเราอยู่ในห้องที่ว่าต้องได้รับธรรมะขั้นสูงแล้ว นะคะอันนี้แม่ชีก็เอามาแบ่งปันธรรมดังนั้นการที่จะเป็นอยู่อย่างเรานี่แหละมันสะดวกสำหรับการศึกษาตัวกูของกูอยู่แล้ว ก็ขอพยายามต่อไปจนจบนั่นแหละ คำที่หลวงพ่อพุทธทาสกล่าวไว้ว่า เราก็ไม่ต้องไปขึ้นรถลงเรืออะไร ไปเหนือลงใต้อะไรมันมากหรอกไปเที่ยวทำบุญอะไรเยอะแยะ ไม่ได้จริงไม่ได้บอกว่าไม่ท่านไม่ต้องทำบุญนะ คือมันก็ทำได้เป็นตาม เทศกาล แล้วแต่ไปแต่ว่าเราไม่ไปทำอะไรมากมายเราไม่ต้องหรอกเรามาดูจิตของเราตรงนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนมันก็ต้องเล่นงานไอ้ตัวกูของกูให้ได้ จะทำอะไรมันก็ต้องทำด้วยจิตว่างพูดอย่างจิตว่าง อย่าให้เกิดโลกขึ้นมา อย่าให้เกิดตัวกูของกูขึ้นมาตรงนี้นั่นแหละเราอยู่ตรงไหนเราปฏิบัติตรงนี้ก็ได้อย่าให้ตัวกูมันเด่นขึ้นมา คำว่าตัวกูของกูพวกท่านนะฟังมาถึงป่านนี้ท่านต้องเข้าใจอยู่แล้วว่ามันหมายถึงอะไร นะคะ อนุปาทาจิตตัสสะวิโมกโขจิตเป็นสุขเพราะรู้จักปล่อยวางเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ค่ะ สาธุค่ะทุกท่านที่ ฟังมาค่ะ